รถหรูระดับผู้นำผู้บริหารใช้กัน บอกเลยว่าราคาเบาๆ กับคันนี้เลย TOYOTA CAMRY 2.0G Extremo ปี 2011 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอก เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้น ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงิน และที่พิเศษเลยยังมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้าง เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 16 มาพร้อมกับแม็กเดิมจากโรงงานเลย ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูแล้วก็ตรงมือจับเป็นโครเมียมสีเงิน และด้านล่างยังตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และตัวบอดี้ของเขายังเป็นสีขาว ที่เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังด้านบนตรงฝาท้ายของเขาก็จะมีสปอยเลอร์เท่ๆมาให้ ที่มีความโค้งมนทำให้ตัวรถดูเท่แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถัดกันมาตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมสีเงินที่ลากยาวมาถึงไฟท้าย ตอบรับกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ 2.0G Extremo นั่นก็คือบ่งบอกถึงชื่อรุ่นของเขานั่นเองและด้านล่างยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 2 จุดเลยทีเดียวค่ะ ล่างสุดนะคะยังมีท่อไอเสียคู่ที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันเลยนะคะ ภายในของเขาก็จะถูกออกแบบมาให้มีความหรูหราผสมกับความเป็นสปอร์ตนิดๆ อย่างตรงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับลายไม้หรูๆแบบนี้เลย ถัดกันมาตรงคอนโซลกลางก็จะมีปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะคะที่เราสามารถเข้ามาฟังเพลงได้ แล้วก็ปุ่มใหญ่ๆ2ปุ่มนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับแรงแอร์ที่เป็นแบบแยกโซน dual zone แยกซ้ายขวาอิสระนั่นเอง ถัดกันมาในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ มาดูกันต่อที่ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ตัดกับลายไม้สวยๆแบบนี้เลย และก็ยังสามารถปรับโหมดต่างๆได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ และที่พิเศษเลยคันนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ แล้วก็ยังมีปีกโอบกระชับมาให้ด้วยทำให้เวลาเรานั่งได้กระชับแล้วก็รู้สึกสบายมากๆ และที่พิเศษเลยนะคะ ยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง2ฝั่งเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันต่อที่ในส่วนด้านหลังห้องผู้โดยสารกันเลย ด้านหลังเขาก็จะมีความกว้างขวางมากๆ อย่างตรง legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วก็ในส่วนเบาะด้านหลังของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ และยังสามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็ยังสามารถดึงออกมาได้อีกเป็นที่เท้าแขนใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงในส่วนลายไม้ตรงนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นช่องใส่แก้วได้ถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เห็นใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ ใครอยากได้รถหรูมีสไตล์ดีไซน์สปอร์ตก็ต้อง TOYOTA Camry 2.0G Extremo คันนี้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
OpenRoad Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา